แล้วดูพริกป่น กินทั้งกระดูกเลย <laughs> มากินต้มปลาร้าปลาดุก ใส่ขนมจีน กับผักสดๆ รอบสวนกันครับ ก่อนอื่น เดี๋ยวไปดูวิธีการทำก่อนเลย ไป ขั้นตอนแรกมาเอาข่าก่อนครับ นี่ข่าเราจะใช้เป็นหน่อข่าอ่อนนะ อึ๊บ อื้อหือ เด็ดเสร็จเลยครับ ต่อไปเอามาใส่ตะไคร้ โอ้โห ควันจริงๆ เขาเรียกว่าเตาฟืน เตาคลาสสิก เตาโบราณ <laughs> ว้าว ใบมะกรูด โอ้โห ควันเยอะจริงๆ บอระเพ็ดก็มีแต่ไม่ใส่ <laughs> หอมแดง กระเทียม น้ำเดือดแล้ว เอาปลาดุกลงเลยครับ ปรุงเครื่องด้วยน้ำปลาร้า ใส่ลงไปเลย กระชอนกรองก่อนนะครับ ชูรส ใส่เกลือนิดนึง ตัดน้ำตาลนิดนึง ต่อไปเอามาใส่ลูกโดดแบบสดๆ <laughs> โอ้ย ลูกโดดแบบสีสดมากเพื่อนๆ ใส่เลย ตอนนี้ก็สุกแล้ว ขอลองชิมหน่อย อ้าย แซ่บมาก จากนั้นก็ตักเลยครับ ใส่ขนมจีนเลย โอ้โห ดูปลาดุกนา ของแท้เลยนะฮะ อื้อหือ พริกป่นโรยลงไปครับ โอ้โห ต้มปลาร้าปลาดุกกับผักฮาดสดๆ นี่ผักฮาดครับเพื่อนๆ ใครเคยกินบ้าง <laughs> หรือที่ไหนเรียกยังไง มันจะมีดอกด้วยนะฮะ มาดูใกล้ๆ ตากล้อง นี่เห็นไหม ดอกสวยๆ เหมือนดอกกระดุมทอง ถ้ากินแล้วมันจะเด้าลิ้นดึกๆดึกๆนะ มันจะเด้าลิ้น <laughs> โอ้ ขออนุญาตใช้มือเลยละกัน มา อื้อหือ ผักแบบหอมมาก อื้อหือ ใบมะกรูด พริกมีควัน <laughs> มา ขอรูดปลาดุกหน่อยเพื่อน อื้อหือ ปลาดุกนาแบบแซ่บมาก ปลาร้าปลาดุกกับบักแปบ คล้างเครือ นี่ ค้างเครือหรือค้างเครือ เครือคล้าง <laughs> มา เด็ดไปเลยแล้วกันเพื่อนๆ แล้วดูพริกป่น กินทั้งกระดูกเลย <laughs> โอ้ แซ่บมากเพื่อนๆเอ้ย แล้วทำแบบใหม่ๆด้วย อื้อหือ โอ้ย แซ่บมาก เต็มเครื่อง